นาทีอัตราแลกเปลี่ยนธนาคารกสิกรไทยดอลลาร์สหรัฐรับซื้อที่ 29 บาท 68 สตางค์ขายออก 30 บาท 76 สตางค์ยูโรอยู่ที่ระดับ 34 บาท 76 สตางค์ต่อยูโรปอนด์อยู่ที่ 38 บาท 72 สตางค์ต่อปอนด์เงินหยวนของจีนอยู่ที่ 4 บาท 40 สตางค์ต่อหยวน
ติดตามความคืบหน้าทุกสถานการณ์ข่าวกับ INN News Roundup
101 News Shot
ของขวัญจากธรรมชาติ
ไบโอตินหรือวิตามิน B7 หรือวิตามิน H เป็นวิตามินที่ละลายในน้ำจัดอยู่ในกลุ่มวิตามิน B รวมแหล่งที่พบไบโอตินตามธรรมชาติได้แก่ตับวัวไข่แดงนมแป้งถั่วเหลืองเนยถั่วลิสงบริเวอร์ยีสต์หรือข้าวที่ไม่ผ่านการขัดสีเป็นต้นไบโอตินมีประโยชน์หลายอย่างเช่นช่วยป้องกันผมหงอกได้ดีช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามกล้ามเนื้อช่วยในการเผาผลาญไขมันและโปรตีนช่วยป้องกันและรักษาโรคเกี่ยวกับเส้นผมและหนังศีรษะล้านช่วยบรรเทาอาการผื่นผิวหนังอักเสบผดผื่นคันต่างๆและช่วยป้องกันและบำรุงรักษาเล็บที่แห้งเปราะได้อีกด้วยครับ
ตามติดความเคลื่อนไหวของ FM 101 ได้ที่ Facebook Fanpage กดไลค์และ Follow FM 101 Talk
ความเคร่งเครียดของคุณที่เกิดจากงานหนัก สภาวะเร่งรีบ รวมทั้งมลพิษมากมาย เป็นสาเหตุที่ทำให้ร่างกายอ่อนแอลงได้ มาเพิ่มพลังกายให้ฟื้นกลับคืน จิตใจกระชุ่มกระชวย เส้นผมแข็งแรงดกดำ ผิวพรรณสดใส ด้วยจูเว่เดอะดราก้อนผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่พัฒนาสูตรเพื่อคนยุคนี้โดยเฉพาะ เหมาะสำหรับทั้งผู้หญิงและผู้ชาย เพราะมีทั้งไบโอติน เจียวกูหลาน กระชายดำ โสม แอลอาร์จินีน ทอรีน หญ้าหางม้า และถั่งเช่า รับศึกหนักในทุกวันได้ พร้อมขุนพลคู่กายอย่างจูเว่เดอะดราก้อน โทร 081 562 1000
101 Radio Report 1
โดยบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัด บริษัททรูคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บริษัท CPO จำกัดมหาชน
The Reporters 101 Radio ช่วง เงินทองเรื่องง่ายๆ
กลับมาช่วงที่2นะคะ
ค่ะ
ของ The Reporter Radio คุณผู้ฟังที่รับชมรับฟังทาง Facebook Live นะคะ
ค่ะ
เราไลฟ์กัน2รอบเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งหนีไปไหนเอ๊ะเห็นเด้งมาอีกรอบนึงนะคะเป็นคอนเทนต์เป็นเนื้อหาใหม่นะคะก็มาพูดคุยกับเราตอนนี้มาฟังช่วงเศรษฐกิจกันบ้างนะคะ
ใช่ค่ะ
ประเด็นเศรษฐกิจเนี่ยจริงๆตอนนี้โอ้โหพ่อแม่ผู้ปกครองนะกระเป๋าแห้งเลยใช่ไหม
ถูกต้องค่ะก็สัปดาห์2สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยปลายสัปดาห์นู้นเนี่ยนะคะคุณจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์เนี่ยรัฐมนตรีท่านรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านก็ไปเปิดโครงการเรื่องประหยัด
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องการเปิดเทอมใช่ไหมคะลดราคาสินค้านี่ดิฉันเตรียมจะไปซื้อรองเท้าให้ลูกสาวแล้วนะ
อืม โรงเรียนเป
รองเท้าสำหรับนักเรียนใช่ค่ะก็ลดไปเฉลี่ยแล้วเนี่ยถัวเฉลี่ยประมาณ
ิดใช่ไหม
80% ผู้ปกครองหลายคนก็บอกว่าขอบพระคุณนะคะที่ทำให้ค่าใช้จ่ายของท่านลดลงเพราะมันเป็นค่าใช้จ่ายที่จำเป็นต้องจ่ายในช่วงที่มีปัญหานะคะแล้วก็วันที่1กรกฎาคมค่ะจะเป็นวันที่ เริ่มเปิดเรียนนะคะก็เป็นการเรียนแบบวิธีใหม่เนาะเรียนแบบโควิดก็คือจะต้องมีการแบ่งกันเรียนบ้างนะคะแบบเลขคู่เลขคี่ซึ่งในส่วนของขสมก.เขาก็เตรียมพร้อมเหมือนกันใช่ไหมน้องแป๊ะ
ค่ะ อืม อืม แต่ว่าเหมือนจะผ่อนคลายแล้วนะคะขสมกเนี่ยคือเดิมทีก็จะแบบเก้าอี้นี้นั่งได้เก้าอี้นี้นั่งไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีขอให้สแกนไทยชนะเวลาขึ้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รถเมล์ด้วยนะคะก็ตอนหลังนี่ไม่ต้องแล้ว นะ
เพราะว่าบางคนก็ไม่มีถึงขนาดนั้นเนาะแล้วก็เบียดเสียดมันก็ต้องเบียดเสียดมันขสมก.ก็บอกว่าไม่เป็นไรจะแบบปล่อยรถเมล์กระชั้นมากขึ้นแล้วก็ถ้าเป็นครอบครัวหมายถึงคุณพ่อคุณแม่พาลูกไปส่งมี3คนนั่งติดกันได้นะคะไม่ต้องกังวล
อืม ค่ะ อืม
เพราะจริงๆประเทศไทยเนี่ย31วันแล้วเนาะไม่มีผู้ป่วยในประเทศนอกจากเป็นการ import เข้ามา
ก็เดือนหนึ่งละเต็มๆนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะทีนี้ไปดูว่าการลดภาระค่าใช้จ่ายอีกเรื่องหนึ่งนะคะก็เป็นเรื่องทางด้านพลังงานเมื่อวานอาจารย์สมคิดไปที่กระทรวงพลังงานนะคะไปมอบนโยบายแหมช่วงนี้สร้างไทยเยอะเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ <chuckles>
รอบแรกเนี่ยเป็นกระทรวงการคลังใช่ไหมคะอาศัยกลไกของธกส.นะคะ
ค่ะ
รอบที่2ไปเร่งรัดให้กระทรวงพลังงานลงทุน 200,000 ล้านภายใต้นโยบายพลังงานสร้างไทยนะคะนอกเหนือไปจากการลงทุนแล้วเนี่ยจะมีเรื่องของการลดรายจ่ายให้กับภาคประชาชนเพราะว่า
ค่ะ
ถ้าจำกันได้ช่วงโควิดเราได้ลดค่าไฟฟ้าแต่ว่าเดือนมิถุนายนรอบของเดือนมิถุนายนที่ใช้ไปเนี่ยจ่ายเต็มนะจ๊ะโดนมาแล้วจ้ะ
เอายังไงล่ะไม่ได้หักให้เหรอคะ
<chuckles> ไม่ลดแล้วค่ะอาจจะมีแบบลดนิดเดียวอ่ะ
เราจะสิ้นสุดเดือนมิถุนายนนะคะน้องแป๊ะ
ใช่แต่ว่าบิลค่าไฟของเดือนมิถุนายนออกมาแล้วนะคะไม่ลดนะคือลดแบบ 3% อะไรอย่างเงี้ยคือไม่ใช่รอบแรกอะที่ว่ายึดเอาบิลของเดือนกุมภาพันธ์แล้วก็เอามาเป็นตัวตั้งแล้วก็จะจ่ายซึ่งแบบบวกลบไม่ได้มากไปกว่ากุมภาพันธ์มากนักแต่ว่า
ค่ะ
ของมิถุนายนไม่ใช่แล้วนะคะ
อ๋อ
มิถุนายนเนี่ยก็จ่ายเกือบๆจะเต็มแม็กอะ <chuckles> แหมใช้เพลินไปเลยนะคะแต่ว่า
ใช่
พอจ่ายนี่คิดหนักเหมือนกัน ทีนี้ในส่วนของการลดรายจ่ายให้กับประชาชนในช่วงโควิดเนี่ยเขาก็เลยคำนวณมาว่าเขามีการยกเว้นการเก็บค่าไฟขั้นต่ำมีอะไรพวกนี้นะคะประเมินแล้วเนี่ยก็ใช้ไป
ค่ะ
40,500 ล้านบาทนะคะแล้วก็มีการตรึงราคาแก๊สหุงต้มอันนี้ขยายไปจนถึงเดือนธันวาคมอยู่ระหว่างการพิจารณานะคะแล้วก็เรื่องของน้ำมันปตท.ก็จะช่วยเหลือเรื่องส่วนต่างราคาไปจนถึงเดือนกรกฎาคมนะคะงดเก็บเงินเข้ากองทุนน้ำมันลดลงอีก50สตางค์ต่อลิตรแล้วก็ลดราคาน้ำมันหน้าโรงกลั่นอีก50สตางค์ต่อลิตรขณะเดียวกันเรื่องของการเร่งลงทุน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
200,000 ล้านบาทเนี่ย ก็ประเมินว่าจะทำให้เกิดการจ้างงานมากกว่า 10,000 คนนะคะก็จะมีการเปิดสำรวจและผลิตปิโตรเลียมรอบใหม่ด้วยนะคะ
อันนั้นท่านขยันนะคะนอกจากไปของธกส.แล้วไปกระทรวงพลังงานวันนี้ค่ะท่านก็ขยันอีกไปกระทรวงการคลัง
ค่ะ ไปอีก อ๋อไปประชุมอะไรนะ
ใช่ประชุม PPP ค่ะเร่งรัดในเรื่องของการลงทุนภาครัฐและเอกชนนะคะก็จะพิจารณาอีกเพื่อที่คนก็เลยสงสัยทำไมท่านมาขยันช่วงนี้
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องเร่งทำคะแนนไหม
อืม <chuckles>
แล้วก็ท่านอุตมะก็บอกว่าพร้อมค่ะพร้อมในเรื่องของการพิจารณางบประมาณปี64นะที่กำลังจะต้องเข้าสภาเพราะนั้นก็เลยกลายเป็นเงื่อนไขอันนึงค่ะว่าในเรื่องของการปรับครม.ถ้าว่าเปลี่ยนม้ากลางคันก็คือเปลี่ยนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังที่จะต้องพิจารณาเรื่องพระราชบัญญัติงบประมาณปี
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
2564 เข้าที่ประชุมสภาก็เกรงว่าจะมีปัญหานี่ก็จะเป็นอาจจะเป็นหนึ่งปัจจัยนะคะที่ทำให้ท่านนายกต้องไตร่ตรองหนักๆเหลือเกินนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ส่วนเรื่องของความก้าวหน้าการกลั่นกรองเงินกู้ 400,000 ล้านบาทที่กำลังพูดกันถึงเนี่ยนะคะ
ค่ะ
วันนี้สสช.หรือสภาพัฒน์นะคะศาสตราจารย์พิเศษดร.ทศพรสิริสัมพันธ์ก็แถลงความคืบหน้าของโครงการเพราะว่าวันนี้เป็นวันกำหนดว่าจะต้องมีการพูดกันถึงกรอบของโครงการว่า 400,000 ล้านบาทรอบแรกที่จะต้องเสนอ
ค่ะ
นำไปให้กับคณะกรรมการกลั่นกรองในการใช้เงินกู้เพื่อพิจารณาได้ทันวันที่1กรกฎาคมคือวันนี้ต้องส่งเอกสารแล้วค่ะ
ค่ะ
สำหรับโครงการล็อตแรกที่จะส่งไปให้คณะกรรมการกลั่นกรองในวันที่1กรกฎาคมแล้วก็วันที่8กรกฎาคมเนี่ย ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีต้องเคาะนะคะ
อืม
กรอบของรอบแรกวันนี้หวยออกมาแล้วค่ะจาก
เท่าไหร่คะ
คนที่ขอกู้มาทั้งหมด
<chuckles>
1.36 ล้านล้านบาทนะคะแต่มีเงินเพียงแค่
ค่ะ
400,000 ล้านนะคะ
ค่ะ
รอบแรกอยู่ที่ 101,482 ล้านบาทค่ะ
นี่ลดแล้วเหรอ
นี่เป็นแค่กรอบแรกไงคะกรอบแรกเพราะยังมีเฟส2เฟส3อีก
ลด <chuckles> นี่ลดแล้วแต่ดูเหมือนว่าตัวเลขอัปเดตของวันที่24เนี่ยมันสูงกว่านั้นอีกนะพี่เอื้องเป็น 1.44 ล้านทีนี้ได้มีโอกาสสัมภาษณ์อาจารย์นนฤทธิ์พิศลยบุตรนะคะนักวิชาการสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยหรือว่า
ค่ะ ค่ะ
TDRI เมื่อคืนนี้ก็เลยบันทึกเทปมาฝากพี่เอื้องฝากคุณผู้ฟังนะคะอาจารย์ก็ให้ข้อคิดไว้ดีบอกว่าตอนนี้ถ้าเปรียบเนี่ยให้มองคำว่าเยียวยากับฟื้นฟูถ้าโครงการระยะสั้นต้องไปดูเรื่องเยียวยาก่อนเพราะว่าระยะสั้นเนี่ยถ้าไม่รีบเยียวยากำลังจะตายแล้วนะคะ
ซึ่งอาจารย์ทศพรเดี๋ยวค่ะอาจารย์ทศพรก็พูดถึง
ค่ะ
วิธีการอันแรกที่กรอบที่ดูเนี่ยนะคะก็คือจะดูเรื่องของเกษตรทฤษฎีใหม่ก็คือโครงการโคกหนองนานะคะโครงการจ้างงานทั้งนักศึกษาตกงานคนในพื้นที่เพื่อทำให้มีงานทำมีการดูในเรื่องของกองทุนหมู่บ้านให้เขาเสนอโครงการเข้ามาว่าเป็นการทำให้เกิดความยั่งยืนแล้วก็
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีการพูดกันถึงเรื่องว่า digital food park นะคะก็คือจะทำให้พื้นที่หรือสินค้าที่เกษตรกรเนี่ย
ค่ะ
ผลิตนั้นนะสามารถขายได้ในระบบดิจิทัลคือขายออนไลน์นั่นเองนี่คือกรอบอันแรกๆที่ใช้สำหรับ
อืม
100,000 ล้านนะคะส่วนอื่นๆเนี่ย
อ่ะ <chuckles>
ไปรอกรอบ2กรอบ3ค่ะ
ค่ะงั้นเดี๋ยวไปฟังนักวิชาการนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราทั้งสองคนถือโอกาสลาไปเลย
ค่ะ
นะคะต้องขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังแล้วก็ไปฟังมุมมองเชิงวิชาการเกี่ยวกับเรื่องของการกลั่นกรองเงินกู้ 400,000 ล้านบาทจากงบประมาณที่ขอมาสูงกว่า 3 เท่าตัวค่ะวันนี้เราทั้งสองคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เรียนถามอาจารย์เรื่อง โครงการเงินกู้ 400,000 ล้านนะคะอาจารย์ที่ทางสภาพัฒน์เนี่ยก็คือได้รับคำขอมาล่าสุดอัปเดตของวันที่ 24 มิถุนายนก็คือวันนี้นะคะอาจารย์ ปรากฏว่า
ครับ
โครงการที่ขอมาเนี่ยโอ้โหมูลค่า 1.44 ล้านล้านบาทขณะที่เงินที่จะกู้แล้วนำมาใช้เนี่ยมันอยู่ที่ 400,000 ล้านใช่ไหมคะวงเงินเนี่ยมันต่างกันเยอะมากเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการจัดลำดับความสำคัญหรือว่าหลักเกณฑ์เนี่ยที่ควรจะใช้ในการพิจารณาว่าโครงการเหล่านี้โครงการไหนบ้างที่ควรจะใช้เงิน
ครับ
400,000 ล้านเนี่ยอาจารย์มองยังไงคะ
คืองี้นะครับผมขอ
ค่ะ
แบ่งเงิน 400,000 ล้านนี้นะครับออกตามวัตถุประสงค์ก่อนนะครับคือถ้าดูตามชื่อนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตัวพรก.มันมี2คำที่สำคัญคือคำว่าเยียวยากับคำว่าฟื้นฟู
ค่ะ
สำหรับผมถ้าให้ตีความง่ายๆอธิบายให้ทางท่านผู้ฟังฟังง่ายๆนะครับคำว่าเยียวยาก็คือท่านเป็นแผล
ค่ะ
นะครับแปลว่าท่านเป็นแผลก็แปลว่ามันเป็นมาตรการที่ได้ผลระยะสั้น
อืม
ทำยังไงก็ได้ให้คนที่ล้มได้รับผลกระทบจากโควิดต่างๆเนี่ยได้กลับฟื้นขึ้นมาอย่างรวดเร็ว
ค่ะ
มาตรการที่2คือคำว่าฟื้นฟูสำหรับผมผมมองเป็นระยะยาว
ค่ะ
ก็คือมันไม่ใช่เกี่ยวข้องนะแต่ว่าทำยังไงให้ภาพระยะยาวเศรษฐกิจไทยมันไปได้ไกลนะครับอันนี้เป็นกรอบสำคัญเพราะมันจะเป็นตัวแบ่งน้ำหนักนะครับว่า
อืม
ใน 400,000 ล้านบาทเราอยากทำโครงการประเภทไหน ทีนี้ผมก็เลยขออนุญาตเล่าให้ฟังนะครับว่าสถานการณ์มันเปลี่ยนแปลงเร็วนะครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าถามในช่วง 3-4 เดือนก่อนคำตอบอาจจะแตกต่างกันสถานการณ์ล่าสุดนะครับตอนนี้ไทยเราไม่มีผู้ป่วยรายใหม่นะครับมา31วันแล้วที่เกิดขึ้นในประเทศ
ค่ะ ค่ะ
นะครับแปลว่าในด้านสาธารณสุขมันโอเคแล้ว
ค่ะ
แต่ปัญหาสำคัญของเราอยู่ที่เศรษฐกิจ
อื
ณ ปัจจุบันเมื่อวานธนาคารประเทศไทยลดประมาณการของเราจากที่ลบ 5.3 ซึ่งถือว่าแย่แล้วนะครับ ตกมาลบ
ค่ะ
5.3 ตอนนี้ลบไป 8.1 ถือได้ว่าอาจจะต่ำมากกว่าตอนวิกฤต 40 ต้มยำกุ้งเสียอีก
ค่ะ
ขณะเดียวกัน IMF ก็ลดการประมาณการของ GDP โลกจากลบ 3.0 มาเป็นลบ 4.9 เกือบ 5% เลย อันนี้ถือว่าลดลงมาเยอะมากทั้งคู่
ค่ะใช่
มันสะท้อนภาพอะไรนะครับ มันสะท้อนภาพว่าณปัจจุบันนะครับ เศรษฐกิจเรากำลังจะแย่มากกว่าปกติ
เลยค่ะ
ถ้าเทียบใน 135 ประเทศนะครับ
ค่ะ
ว่าติดมากหรือว่าติดน้อยเราอยู่ 106 เราติดน้อยมาก เราติดแค่ 3,000 กว่าคนนะ
อืม
population เรามีตั้ง 70 ล้านคน เรามีคนติดแค่
ค่ะ
3,000 ถือว่าระดับการติดเชื้อต่ำมาก
ค่ะ
แต่เราเนี่ยอัดฉีดเข้าไปถึง 1.9 ล้านล้านบาท ถ้าเทียบในลำดับแล้วเราอัดฉีดไปถึงอันดับ 38 เป็นประเทศที่อัดฉีดมากที่สุดอันดับ 38 แต่ผลลัพธ์ทางเศรษฐกิจออกมาเราอยู่ที่
ค่ะ
117 นั่นแปลว่าแม้กระทั่งนะครับ
อืม
ปัญหาเราน้อย อัดฉีดไปเยอะ ผลลัพธ์กลับแย่
อืมค่ะ
นะครับ ตรงนี้ที่ผมอยากชวนคุยเพราะว่ามันแปลว่า เราต้องการการเยียวยา เราต้องการเงินให้เกิดประสิทธิภาพ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าให้ตอบในภาพรวมก่อนนะครับผมอยากให้รัฐบาลเนี่ย
ค่ะ
ขอว่าถ้าเป็นไปได้อยากให้เน้นเยียวยาก่อนนะครับ
ค่ะ
แล้วค่อยมาฟื้นฟู
ค่ะ เยียวยาก็คือระยะสั้นถูกไหมคะอาจารย์แต่อย่างเงี้ยมันตรงจุดหรือเปล่าเพราะว่า ระยะหนึ่งเนี่ยมันก็มีการเยียวยามาแล้วถูกไหมคะอาจารย์ตั้งแต่
ครับ
พอเกิดการแพร่ระบาดแล้วก็มีการปิดกิจการบางกิจการเป็นการชั่วคราวเนี่ยก็มีการจ่ายเยียวยามาแล้วระดับหนึ่งแปลว่าตรงนั้นมันไม่ได้ผลหรือเปล่าคะ
ครับ มันไม่ใช่ไม่ได้ผลครับ อันนี้ต้องเล่าให้ฟังว่า
ค่ะ ค่ะ
ประเด็นปัญหาอยู่ที่โครงสร้างของเศรษฐกิจไทยนะครับ ที่เราพึ่งพาต่างประเทศเยอะ เราพึ่งพาภาคการส่งออกเยอะ พอ GDP โลกมันตกไปมากกว่าที่คาดการ
ค่ะ
ท่องเที่ยวมันฟื้นฟูช้าเศรษฐกิจเราก็ลงหนักตาม สิ่งที่ผมพยายามอยากจะนำเสนอนะครับ
อืม
ว่าสิ่งที่ท่านเยียวยามาอยู่แล้วเป็นสิ่งที่ดี แต่มันไม่พอ
ค่ะ
<coughs> ในก้อน 400,000 ล้านเนี่ย
ค่ะ
ผมคิดว่าตัวไหนมันคิดว่าดี และตัวไหนที่ผมคิดว่าควรจะให้ความสำคัญรองลงมานะครับ
ค่ะได้เลยค่ะ
ส่วนที่เร่งด่วนนะครับผมขออนุญาตเรียกเขาว่าเยียวยาก็คือ1นะครับ พวกเกี่ยวกับภาคท่องเที่ยว พวกเกี่ยวกับการอัดฉีดเงินให้มันเกิดการกระจายในชุมชน
ค่ะ
ให้กระจายลงไปใน
อืม
SME เนี่ย
ค่ะ
กระตุ้นพวกนี้ควรจะทำให้เร็ว
ค่ะ
ยกตัวอย่างก็คือเรื่องของการที่จะจูงใจแพ็กเกจกระตุ้นท่องเที่ยวในประเทศ อันนี้ผมเห็นด้วยว่าควรจะเร่งดำเนินการนะครับ
ค่ะ
ถึงแม้ว่าในสาระสำคัญข้างใน ผมยังคิดว่าควรจะปรับบ้างนะครับ แต่ผมคิดว่าในหมวดนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ
ค่ะ ค่ะ
รัฐให้ตรงนี้เอาไว้ปัจจุบันอยู่ที่ประมาณสัก 20,000 ล้านแค่นั้นเอง ซึ่งผมถือว่าน้อยมาก
อืม
5% ของ 400,000 ล้านนะครับ
ค่ะแล้วมันควรจะเป็นสักกี่เปอร์เซ็นต์ของ400,000 ล้านคะอาจารย์
มันกำหนดเป็นเปอร์เซ็นต์ยากแต่ต้องการเยอะมากนะครับจริงๆถ้าเอาใจผมนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือผมยังไม่ได้เห็นตัวเลขทั้งหมดนะครับแต่ผมยังมองว่าเยียวยาควรจะเกินครึ่ง
ค่ะ
ควรจะเยอะขนาดนั้นนะครับถามว่าทำไมการท่องเที่ยวของเราเนี่ย
อืม
มันปิดหมดแล้วใช่ไหมครับมันไปไม่ได้แล้ว
ค่ะใช่
เพราะฉะนั้นถามว่า GDP หายไปเท่าไหร่คำตอบคือ 20%
ค่ะ
ใน100 บาทเนี่ยที่เราเคยหาได้ทุกปีเนี่ยมันหายไปแล้ว 20% เพราะว่าภาคท่องเที่ยวมันถูกปิด
อืม
แต่ใน20 บาทนี้นะครับ
ค่ะ
8 บาทเนี่ยเป็นการท่องเที่ยวในประเทศ
ค่ะ
12 บาทเป็นเงินมาจากนักท่องเที่ยวต่างประเทศ
ค่ะ
ผมเทียบให้ดูง่ายๆนะครับจึงทำให้เห็นว่าการกระตุ้นภาคท่องเที่ยวจะเป็นหัวใจสำคัญแต่โจทย์ตอนนี้ปัจจุบันคือ
อา
ทำยังไงก็ได้ให้เกิดการท่องเที่ยวให้กลับมานะครับส่วนที่ 2ที่อยากให้เกิดขึ้นก็คือเรื่องของการจัดประชุมต่างๆนะครับการจัดประชุมการจัดนิทรรศการถ้าทำให้กลับมาเร็วได้เนี่ยมันกระตุ้นการท่องเที่ยวส่วนที่ผมอยากให้เกิดน้อยที่สุดก็คือพวกถนน
ค่ะ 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 อื
นะครับพวกขุดลอกคูคลองนะครับ
ม ค่ะค่ะ
ถามว่าทำไมในฝั่งนี้เนี่ยผมถึงไม่อยากให้เกิด นะครับคำตอบคือเป็นเพราะอย่างที่ผมได้นำเรียนตอนต้นว่าปัญหาเศรษฐกิจในช่วงนี้มันหนัก
ค่ะ อืม
นะครับถ้าเกิดว่าเราเจอวิกฤตอื่นนะครับผมยังถือว่าโอเคเพราะว่าการสร้างถนนมันก็เป็นภาพระยะยาวที่ควรทำอยู่แล้วแต่
มันเป็นการฟื้นฟูใช่ไหมคะค่ะ
ถ้ามันมองในปัจจุบันคุณไปฟื้นฟูในขณะที่คนกำลังจะอดตายอันนี้มันไม่ใช่อีก2ตัวนะครับที่ผมอยากจะกล่าวถึงใน4
ค่ะ ค่ะอาจารย์
แสนล้านที่คิดว่าสำคัญนะครับตัวแรกก็คือตัว
ค่ะ
SME
ค่ะ
ผมเห็นด้วยกับเงินที่จะใช้ในการช่วย SME นะครับเพราะผมเข้าใจกลไกอยู่ว่าแม้กระทั่ง SME เมื่อกี้ท่านบอกว่าเยียวยาเนี่ยมันมีก้อนหนึ่งไปเยียวยา 500,000 กว่าล้านแล้วใช่ไหมครับแต่ยังไม่พอใช่ไหมครับ
ค่ะ
เช่นเดียวกันนะครับของ SME เนี่ยมันก็มีก้อนประมาณสัก 500,000 ล้านของธนาคารประเทศไทยที่ได้ช่วย SME อยู่แล้วแต่ความเป็นจริงก็คือมันเข้าไม่ถึงเหมือนกัน
ค่ะ
แต่มีหมวดหนึ่งที่ผมอยากให้ภาครัฐใส่ใจเป็นพิเศษ
อืม ค่ะ
นะครับก็คือตัวของสตาร์ทอัพ
อ๋อค่ะ
พวกสตาร์ทอัพเป็นกลุ่มที่ เราคาดหวังว่าจะสร้างเศรษฐกิจให้มันโตในอนาคตเราพยายามที่จะให้โอกาสเขาเราพยายามที่จะคัดกรองหาสตาร์ทอัพดีๆมาพักหนึ่งแล้วกลุ่มตัวนี้กับตอนแรกกำลังจะไปได้ดีแต่พอโควิดเข้ามาเขาเลยได้รับผลกระทบนะครับ
ค่ะ อืม
แน่นอนว่ากลุ่มนี้มีความเสี่ยงแต่ผมอยากให้ตัว4 แสนล้านตัวนี้เข้าไปดูด้วยว่าตัวไหนที่ยังพอไปได้มีอนาคตไม่ใช่ว่าจะต้องล้มเหลวนะครับไปช่วยเขาเถอะ
ค่ะ ค่ะ ทีนี้ในเรื่องของระยะยาวที่อาจารย์บอกว่านอกจากเยียวยาแล้วเนี่ยมันต้องมีเรื่องของการฟื้นฟูด้วยทีนี้อยากให้อาจารย์พูดนิดนึงว่าเอ๊ะสัดส่วนของการจัดสรรอย่างสมมุติว่า400,000เนี่ยเยียวยาสักเท่าไหร่ฟื้นฟูสักเท่าไหร่หมายถึงบอกเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้ค่ะอาจารย์คะ
โอ้โหอันนี้มันยากนะครับอย่างที่บอกว่าผมยังไม่มี
<chuckles> ค่ะ
backup นะฮะต้องขอออกตัวก่อนว่าเราไม่มี
ค่ะ ค่ะ
backup
ค่ะ
แต่ว่าถ้า ให้ผม guideline ให้กับภาครัฐนะครับว่าสัดส่วนควรจะเท่าไหร่นะครับอยากให้ภาครัฐไปดูสัดส่วนของ
ค่ะ ค่ะ
GDP นะครับว่าในภาคของ
อื ม
ภาคก่อสร้าง
ค่ะ
นะครับตรงนี้มันใหญ่แค่ไหนเมื่อเทียบกับ
อืม
GDP อื่นนะครับแล้วก็ไปภาคอื่นๆนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็ไปดูจำนวนคนด้วยว่าแรงงานก่อสร้างของเรากับแรงงานอื่นๆมันมีสัดส่วนเท่าไหร่ก็ให้ตามสัดส่วนนั้นนะครับซึ่งผมเข้าใจว่าแรงงานกับ
ค่ะ
GDP มันก็มีพอสมควรแต่คงไม่ได้ใหญ่มากเท่าในปัจจุบันที่เห็นได้ข่าวว่าถนนเอากันทีมหาศาลครับ
อืม <chuckles> ใช่เพราะว่าก็ขอมาในหลักแสนล้านเหมือนกันนะคะ เราย้อนกลับไปเรื่องของงบที่จะใช้ในการฟื้นฟูอยากให้อาจารย์ขยายความว่าโครงการฟื้นฟูเนี่ยมันน่าจะเป็นโครงการแบบไหนอะค่ะค่ะ
จริงๆหลักในการคิดของการฟื้นฟูเนี่ยมันมีหลายหลักอยู่นะครับหลักหนึ่งคือหลักเชิงพื้นที่นะครับก็คือคุณจะต้องฟื้นฟูให้ทั่วๆนะครับเพราะฉะนั้นท้ายสุดแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เงินมันก็จะไม่กระจายนะครับอันนี้ก็เป็นหลักหนึ่งนะครับ
อืม ค่ะ
หลักที่สองก็คือหลักของกิจกรรมหมายถึงในพื้นที่นะครับก็คืออย่างเช่นถ้าเกิดว่าจังหวัดของคุณเก่งในด้านของวัดวาอารามนะคุณก็ต้องทำให้คนสามารถไปเที่ยวตรงนั้นได้ฟื้นฟูถนนทำได้อันนี้ดี
ค่ะค่ะ ก็อย่างที่อาจารย์บอกก็ชัดเจนว่าเยียวยาก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยฟื้นฟูแต่ว่าถ้าถามใจนะอาจารย์ว่าถ้าอาจารย์อยู่ในทีมกลั่นกรองเนี่ยจะหนักใจไหมเพราะว่าเงินกู้ที่ขอมานี่โอ้โหสูงกว่าหลายเท่าตัวเลยนะคะ
ครับ คือส่วนตัวผมมองอย่างนี้นะครับว่าถ้าเรายึดมั่นในหลักการนะครับเรามองหลักฐานทางวิชาการเราจะเห็นได้เลยว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มาตรการเยียวยามันเป็นสิ่งที่ต้องกระทำอย่างเร่งด่วน
อืมค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเราจัดลำดับตรงนี้เนี่ยว่าตรงไหนเป็นโครงการที่เกี่ยวข้องกับการเยียวยาตรงไหนเกี่ยวกับการท่องเที่ยวตรงไหนที่ลงไปในพื้นที่ไปใน
ค่ะ ค่ะ
คนที่เป็น SME คนที่เป็นแรงงานนะคนที่เป็นรากหญ้าได้รับผลเนี่ยมันควรจะไปก่อน
ค่ะ ค่ะ
และจากนั้นคุณค่อยมาดูไล่มาถ้ามันซอสเรียงลำดับแบบนี้นะครับ
ค่ะ
มันจะลด ความลำบากใจได้เยอะผมคิดว่ามันตัดไอ้ส่วนที่มันเป็นฟื้นฟูออกไปได้ค่อนข้างเยอะ
อืม ค่ะ
จากนั้นในกลุ่มฟื้นฟูก็ค่อยไปให้แชร์ให้สัดส่วนที่มันเหมาะสมเช่นอาจจะ 5% 10% ของงบตรงนี้คุณก็ให้ไปแล้วที่เหลือก็บอกว่าให้ไปยื่นขอตามปกติ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
อาจารย์ประเมินว่า400,000 ล้านเนี่ยมันจะช่วยให้เศรษฐกิจไทยเนี่ยมันโงหัวขึ้นมาได้บ้างไหมคะท่ามกลางภาวะแบบนี้ค่ะ
คือผมพูดอย่างนี้แล้วกันนะครับว่าที่ผมกังวลใจหนักมากและทำให้ผมต้องมาเน้นในเรื่องของเยียวยาเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
ตัวเลขประมาณการนะครับไม่ว่าจะเป็นของ IMF ของธนาคารประเทศไทยที่บอกว่าเศรษฐกิจเราดำดิ่งลงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ได้ตั้งสมมุติฐานว่า 400,000 ล้านสามารถใช้ได้อย่างดีนะครับ
อืม
นั่นก็คือถ้าเกิดว่าคุณไปลงในโครงการที่ไม่มีประสิทธิภาพ
ค่ะ
นะครับไปลงในโครงการที่ท้ายที่สุดแล้วอาจจะไม่เกิดผลดีหรือว่าเกิดผลดีจริงแต่ไปเกิดใน5ปี10ปีข้างหน้า
ค่ะ
ไอ้โครงการลักษณะนี้ก็จะยิ่งทำให้เศรษฐกิจเราแย่ลงไปอีก
แต่ถ้าสมมุติว่าหยิบมาแล้วก็ใช้ได้ถูกที่ถูกทางเนี่ยโอกาสที่เศรษฐกิจจะติดลบน้อยลงมันเป็นไปได้ใช่ไหมคะ
ก็คิดว่าคงต้องหาตัวที่มันมีประสิทธิภาพมากกว่าปกตินะครับเพราะว่าใน
ค่ะ ค่ะ
ที่เราประมาณการกันโดยมากเขาก็จะใช้ประมาณการว่าประสิทธิภาพในการจัดสรรโครงการโดยทั่วไป
ค่ะ ค่ะ
เราก็คำนึงถึงปัจจัยทางด้านของเชิงการเมืองด้วยแน่นอนว่าถ้าภาครัฐสามารถทำให้ตรงเป้าได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมคิดว่าอันนี้จะช่วยได้ดีอย่างมากเลยครับ
ค่ะเอาละค่ะวันนี้ต้องขอบพระคุณอาจารย์มากเลยนะคะ
ครับด้วยความยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
The Reporters 101 Radio.
ในสังคมไทย ทุก